สวัสดีครับ สวัสดีขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้ามาสู่ช่อง AJ and กับโจ๊กนะครับ แล้วก็แหมช่องนะครับผมช่อง อ้ายโจ๊กนะครับผมโอ้ยจากชื่อช่องตัวเก่ากันเลยนะครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับผมขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเก็บชั่วโมงนะครับในช่องอ้ายโจ๊กตัวนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันทุกๆวันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นคลิป short หรือว่าคลิปยาวนะครับเราเป็น Youtuber น้องใหม่นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเฮาก็มามีอย่างแรกนะครับ นอกจากความหรรษาเป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็ความ เพราะว่าการนำเสนอเมนูอาหารนะครับของพื้นฐานพื้นถิ่นของบ้านเรานะครับเพื่อนๆได้พบเจอนะฮะลืมเปิดไมค์สวัสดีนะครับ พบเจอพบปะกันนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่มาให้กำลังใจกันนะครับ ทั้ง เพื่อนภาคอากาศแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในช่องแชทด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะวันนี้เราก็มีนะครับ ตากล้องเรานะมาแอลมาใจนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นตากล้องค่ะ
จ้า
วันนี้อยากจะอยู่หน้ากล้อง
ได้เลยนะครับ การเดียวเราจะแยกกันอยู่2เมนูด้วยกันนะครับผมเมนูในวันนี้เป็นเมนูที่ดัดแปลงมาจากของฝากจากคุณอานะครับเปิ้ลมาแอลหาเฮาที่บ้านนะครับเฮาก็เลยได้วัตถุดิบมานะครับในการดัดแปลงอาหารในวันนี้นะครับ
ค่ะ จ้ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเมนูแรกที่เราจะใช้เนี่ยก็จะใช้ถั่วเน่านะครับผมถั่วเน่าหรือว่าถั่วเน่าปรุงรส
ถั่วเน่าแอบ
จาก
ถั่วเน่านี่คือแอบมาแล้ว มาทำให้สุกมาแล้วนี่นะคะเฮาก็กินไปได้หนึ่งห่อแล้วคนเอามาให้หลายห่อมาก วันนี้เราจะมาทำดัดแปลงเป็นจะไดพี่โจ๊ก
เขาจะเอามาทำผัดใส่ไข่
อื
กันแถมแล้วนะครับผมเขามักฮะเมนูนี้มักขนาดเพราะว่าลำและมีประโยชน์
ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถั่วเน่านี่ก็เหมือนนัตโตะของญี่ปุ่นนะคะ คล้ายๆกันเลยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนั้น แต่ของเรามันไม่ได้ยืดขนาดนั้นนะคะ
ครับสวัสดีทักทายนะครับไอ้โจ๊กนะครับช่องไอ้โจ๊กมีน้องยงมานะครับ สวัสดีทักทายนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมไปแอลมานะครับก็ได้บุญทับบุญขอบคุณบุญที่น้องยงกับคุณแม่แล้วก็อันพระเค้กนะครับผมรวบรวมมาฮื้อตัวเองนะครับ
โร โรบิเค้ก ค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายเป็นยังไงพ่องน้องยงเห็นว่าบ่ค่อยสบายพักผ่อนด้วยนะคะ
นะครับผมเมนูตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเมนูนี่เลยครับผักพื้นบ้านนะฮะไทยเฮิร์บนะครับนี่คือฟักงวมนะครับโอ้โหปีหนึ่งได้กินเตื้อหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ค่ะออกเฉพาะฤดูหนาว
อร่อย จ้านะฮะ
แล้วต้นฤดูนี่คือแพงมาก
ครับฟักก็จะเป็นฟักคล้ายๆฟักกระถินแบบนี้นะครับผมเราจะเอามาทำเป็นเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
ยำป่ากระป๋องนะครับผมโดยใส่ฟักงวมเข้าไปตวยนะครับจะได้เสริมสร้างความอร่อยแล้วก็จะเกิดความแบบเปรี้ยวๆหวานๆฝาดๆกับฝักงวมนี่นะฮะน้องโยงก็ทักทายไหมพี่แอนนะครับ
อืม อ่า จ้ะ วันนี้รูด 7 ส่งเจ๊ยงด้วยค่ะ
ได้เลยครับ
ได้เลขหรือยัง ได้เลขหรือยัง ได้เลขพระเค้กหรือยัง
เอาแล้วนะครับ ระหว่างที่เพื่อนทักทายกันนะครับ ไอ้โจ๊กก็จะขอแกะถั่วเน่านี้ก่อนนะครับ เอาแกะไว้ในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ ถั่วเน่านี้มีลักษณะ อันนี้คือสูตร ต้องขอขอบคุณอาบุญสนองนะครับ นี่คือสูตรอาบุญสนองเลยนะครับ นี่สูตรอาบุญสนอง แหม ขอบคุณนะครับ
เหมือนแอบป๋า แอบผึ้ง แอบหยังเนาะ ตี้เปิ้นห่อมานะคะ แต่ว่าอันถั่วเน่าเนี่ย มันจะเป๋นถั่วเน่าแบบเม็ดๆ แล้วก็เอามาตำๆ ใส่ตะไคร้ ใส่พริก ใส่ตะไคร้ จะไคร้ ตะไคร้นะเนาะ แล้วเอาไปใส่ไข่ แล้วก็เอาไปแอบนะคะ เอาไปปิ้งบนเตาอังโล่นะคะ
ครับ อันนี้คือชั้นนอกออกไปแล้วนะครับ ชั้นผิวหนังกำพร้าออกไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นชั้นของตั๋วนี่แล้วนะครับ ข้างในเปลือกนะฮะ ห่ออาจจะบ่ดูน่าฮักนะฮะ อาจจะเป็นพื้นบ้านนะครับ อาจจะเหมาะสำหรับหมู่เฮาเขานะครับ ที่กิ๋นของแบบนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าแอบถั่วเน่าห่อนี้ทำได้ด้วยใจนะครับ ต้องขอขอบคุณอาบุญสนองกำนึ่งนะครับ สวัสดีทักทายคุณดีโตโด้ด้วยนะครับ
ดีโตโด้ สวัสดีค่ะ
Good morning in Thailand นะครับ ดีโตโด้ thank you so much นะครับผม thank you everyone every day นะฮะ
For support my channel นะคะ เอาต๋องตี้ห่ออันไหม้ๆ ออกก่อนนะคะ
ครับ เมื่อมาเป๋นก้อนแบบนี้นะครับ เราก็ต้องขอนะครับผม ทำหื้อน้องเละตุ้มเป๊ะก่อนนะครับ ผม just about fermented soybean นะครับผม in the banana leaf นี่นะครับผม นี่คือถั่วเน่านะครับผม or natto of Thailand นะครับ
ประโยชน์เหลือหลายเลยนะคะ เป็นโปรตีนชั้นเยี่ยมเลยนะคะ สำหรับทำมาจากถั่วเหลืองเนาะ
ครับ สวัสดีทักทายเพื่อนใหม่นะครับ คุณน็อตนะครับ สวัสดีครับคุณน็อตนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจะขอสู่ภาคภาษาเหนือแล้วนะครับผม ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาหื้อกำลังใจดวงน้อยๆนะครับผม มีหัวใจดวงน้อยก็เอามาฮอมปอยช่องน้อยๆเฮาได้นะครับ
นั่นแน่
เอาละครับ เดี๋ยวไอ้โจ๊กก็จะใส่ไข่เข้าไปนะครับ วันนี้จะใช้ไข่ไก่นะครับผม เอก อีเอก เอก สองแก่นสองฟองนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ บ่ต้องปรุงรสอะหยังแล้วนะครับ เพราะว่าตั๋วของถั่วเน่า แอบถั่วเน่าห่อนี่มีความเก็มนะครับ เก็มแก๊บเลยนะครับ
เค็มเพราะหยัง เค็มเพราะรสมือนะคะ
ครับ เก็มเพราะด้วยก๋านหมักตวยนะครับ เก็มเพราะโดยก๋านปรุงรสนะครับ ตี้แบบถึงพริกถึงขิง
จ้ะ
แล้วเฮาเป๋นคนบ่มักเก็มนะครับ เฮาต้องมาทำก๋านลดทอนส่วนโดยก๋านใส่นะครับผม ไข่เข้าไปเพิ่มนะครับ ใส่ไปแล้วเฮาก็ตี๋ไปนะครับ ไข่ไก่เฮานี่เป๋นไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับ มีมอนไข่ตี้คือสีแดงนะครับ แล้วก็ เป๋นมอนไข่ตี้บ่แตกง่ายครับเพื่อนๆ
พี่ทำอะไรอยู่ครับ
ครับ จะเยียะกิ๋นต๋อนเมื่อตอนนะครับ เยียะกิ๋นต๋อนเมื่อตอนนะครับ เป๋นเมนูไทยบ้านนะครับผม แล้วก็ใส่หอมแดงนะครับผม or the shallot นะครับ shallot onion นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ เอา ต่อไปนะฮะ next step นะ chilli นะครับ พริกสดนะครับเพื่อนๆ ใส่ไปตะอี้ ใส่ไปหนึ่งเม็ดใหญ่ๆ ยาวๆ เลยนะครับผม พริกหนุ่ม พริกสด พริกจี่นะครับผม เวลาโดนความจะออกรสหวานๆ นะ เผ็ดน้อย แต่อร่อยนะครับ เอาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผม เมื่อเฮากวนตั๋วอันกู้สิ่งกู้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้ายโจ๊กก็จะใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ เฮาจะทำการเจียวไข่นะครับผม นะ เฮาจะใส่ก๋านเจียวไข่
เป็นเมนูไทยใช่ไหมครับ
ครับ
แม่นแล้วค่ะ ไทยเมือง เมืองเหนือเลยนะคะ คุณน็อต
ครับ เอาแล้วนะครับ ต๋ามแก๊สนะครับเพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเฮานะครับ เฮาจะมีก๋านจุดผ่านเตียนของชาละวันนะครับ เออ บ่ใจ้เตียนชาละวัน เตียนของอัน จ๋ำจื้อตั๋วละครบ่ได้นะครับ เอาเตียนของน้องยงมาแล้วกั๋นนะครับ ง่ายๆ นะครับ <laughs>
บูชากระดิ่งนางฟ้าเหรอ
แก๊สนะครับ อ้าว ยกเต๋าแก๊สก็หันนะครับ มันซ่อนตรงนี้นี่เองนะครับ โอ้โห คนเฒ่าต๋าบ่ดี ความจ๋ำก็บ่ดีนะครับ มาหันว่าอยู่ตี้หั้นนะครับ อ้าว นะครับ เดี๋ยวรอกั๋นกำนะครับเพื่อนๆ รอน้ำมันฮ้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาจะทำก๋านคั่วแล้วนะครับ ระหว่างตี้เฮารอน้ำมันฮ้อนนะครับ เฮาก็จะเต้นรำทำเพลงไปนะครับผม คิดว่ามันเท่นะครับ แต่แท้มันบ่เท่เลยนะครับ คนอ้วนอย่างเฮานี่นะฮะ อ่ะ นะครับ รอน้ำมันฮ้อนนะครับเพื่อนๆ ครับ บ่ฮู้ว่าตี้มาแอ่วหากั๋นนี่กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋นแล้วหรือยังนะครับ แว้นไปหลายบ้านนี่ได้จอดพักตี้นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวบ้านเฮานี่จะขอเยียะกับข้าวลำๆ หื้อกิ๋นนะครับ อาสาเยียะกับข้าวหื้อลำนะครับ <laughs> สวัสดีทักทายนะครับ ต้นห้องพี่แอนนี่เจ้าบ่าหันนะพี่แอนนะครับ ครับ มาแล้วก็จะไปลืมหื้อกำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ รอน้ำมัน
คุณธเนศ มั่งมี สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ รอฮ้อนๆ กั๋นหน่อยนะครับ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา
จ้ะ
ไข่ใส่ไปทีเดียวเลยนะครับ
เดี๋ยวมากิ๋นกับข้าวเมืองเหนือด้วยกั๋นนะคะ คั่วถั่วเน่า
แล้วคั่วถั่วเน่าเฮานะครับ เฮาก็กิ๋นกับผักสดๆ นะครับผม จ้ะ อันนี้ผักจากสวนนะครับ ผักจากสวนออร์แกนิก อาบุญสนองกับอาพยับปลูกไว้หื้อนะครับ
ค่ะ
มีตึงฟักงวมนะครับ มีตึงผักกาด แล้วก็มีผักชีนะครับ
บักถั่วนี่หักไว้แล้วนะคะ
ครับ และตี้สำคัญนะครับ
น้องยงหนีไป
เฮามีนี่ครับ
น้องยงหนีไป
ถั่วพูนะครับ ถั่วพูนะครับ
โอ้ย
น้ำอยู่ในผักนะครับ ก็แตกลุกๆ อีกนะครับ เอาใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ตี้เฮาใส่ตะกี้ไว้เลยนะครับ ถั่วเน่าที่เราใส่ไข่ใส่พริก
หอมมาก
ใส่อันหอมแดงไปเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลยนะครับขอสุมาอภัยนะครับของมันแปลงนะครับเอามือเคาะเลยนะครับ
อ่ะ อันนี้ไปด้วย ระหว่างนี้ก็จะคั่วรอพี่โจ๊กแล้วนะคะนี่ โอ้โห เป็นไข่ทอดเลยนะคะตอนนี้แต่เราจะคั่วนะคะเราคั่วให้มันเป็นเราบ่เอาเป็นแผ่นนะคะมันจะได้เข้าทั่วถึง นี่สับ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 วันนี้เราจะคั่วแบบแห้งๆนะคะ
วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ค่อยดีนะครับมันจะกระตุกหน่อยนะครับเพื่อน
เราจะเอาแห้งๆเกรียมๆเลย ไม่ต้องใส่ซอสอย่างแล้วนะคะเพราะว่าเปิ้ลปรุงรสมาแล้วพี่โจ๊กว่านะคะเอามาทอนด้วยกันใส่ไข่ไป2แกน เพื่อลดความเค็มลงไป โจ๊กจะคั่วไหม
สบายขนาดเลยนะครับยืนมาได้ก็ทำคอนเทนต์ให้เรานะครับอ่ะ ตีให้มันแรงๆหน่อยนะครับเพื่อน เดี๋ยวต้องจิ้มก่อนนะครับเพราะว่าห่อแอปแต่ละแอปที่มันเกมเหมือนเต่ากันนะครับ อยากให้ลูกเกมเลยนะครับใส่น้ำตาลไปหน่อยนะครับเพราะมันเกมนะครับกินนักมาได้นะครับ
ตัดไม่หรอตัดความเค็มไม่หรอ
ตัดความเค็มในการใส่น้ำตาลทรายเข้าไปหน่อยนะครับอ้าวใส่เข้าไปหยอกเข้าไปนะครับ จะไปดีใส่นักนะครับใส่นักที่มันหวานเกินไปมันบะลำนะครับ แล้วก็พัด
คุณน็อตบอกว่าหอมมากเลยเหรอ
โอ้ มันเป็นกลิ่นคุ้นเคยนะครับมันเป็นอาหารถิ่นนะครับถ้าว่านะครับคนต่างจังหวัดหรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยเปิ้ลได้กินเนี่ยเปิ้ลอาจจะไม่ค่อยหลงรักเพราะว่าจะมีกลิ่นเปิ้ลว่ากลิ่นเหม็นโอเหม็นตุ๊ตุ๊นะครับแต่ถ้าเป็นคนเมืองนะครับผมเวลาได้กินนี่ปุ๊บเปิ้ลจะเหลียวไปเลยปุ๊บแล้วก็หู้เลยว่าเฮ้ยเมนูบ้านนี้แปลงผักถั่วเน่ากันนี่นะครับผมมันเป็นกลิ่นเฉพาะนะครับเฉพาะถิ่นแต๊ๆเลยนะครับผม
ค่ะ
แต่บอกเลยนะครับว่าของกินเฉพาะนี่นะครับการหมักถั่วเน่าเนี่ยดีต่อสุขภาพ ดีต่อระบบลำไส้นะครับผมเพราะว่าในนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ช่วยระบบขับถ่าย สมมตินะครับเวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมานี่มันคล่องนะครับผมเพราะว่าจุลินทรีย์ช่วยย่อยนะครับผมเหมือนกับจุลินทรีย์ EM ที่เอาไปปลูกผักเนี่ยนะครับผมหดผักหดที่ดินเนี่ยดินมันร่วนซุยผมมีไส้เดือนไส้ดงไส้เดือนมานะ
จ้ะ
เหมือนกับอันนี้เหมือนกันนะครับ ตักใส่ถ้วยนะครับเคาะ เคาะเนี่ยนะครับ มันติดกระทะนะครับ เขาก็เลยต้องเคาะ เคาะ เคาะ เพราะมันติดทัพพีกับกระทะ นะครับ
วันนี้อากาศเย็นนะคะ แข็งไปหมด ปากก็แข็ง ลิ้นก็แข็ง
เอาละนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของคั่วถั่วเน่านะครับ คั่วผัก คั่วไข่นกโต๊ะนะครับ
น่ากินขนาด
เสร็จไปแล้ว
แล้วก็หอมมากๆ เลยนะคะ ถ้าอย่างพี่โจ๊กว่านะคะ มันเป็นอาหารที่เราคุ้นเคย มันก็เลยหอมสำหรับเรานะคะ
ครับผม แล้วเวลาเรากิ๋นกับผักสดๆ นะครับผม กิ๋นกับผักสดๆ อ่ะ มันกรอบ จะลำ มันจะหอมนะครับ มันหวานแล้วมันกรอบไปด้วยกัน
อันนี้คือถั่วพูปลอดสารพิษนะคะ
ลำขนาด อ่ะ เมนูต่อไป
นี่เมนูต่อไปของเราคือ ยำฝักงวมใส่ปลากระป๋อง
ฝักงวม ฝักงวม เพื่อนๆ ดูกันนะครับ ฝักงวมนะ ฝักงวมหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้บ่ใจ้ยำตี้ติดผีดิบหนังจีนนะนะครับ อะแตว อะแตวนั่นนะครับ จะเป๋นฝักแบบอี้นะครับ แบนๆ นะครับผม แบนๆ แล้วก็มีเม็ดตังในนะครับ เพื่อนๆ ฝักก็จะมีเม็ดตังในนะครับ
เม็ดนี่ลีบมากเลยนะคะ หมายถึงลีบแบบว่า แบบลีบแบน
เนี่ยครับ จะมีเม็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ หันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โชะ นี่นะครับ เม็ดมันนะครับ
แล้วเฮาก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้เฮาจะบ่ซอยย่อยเหมือนเฮาซ่างวมวันนั้นนะคะ เฮาจะซอยหื้อมันหยาบหน่อยนะคะ เพื่อเฮาจะได้มี ได้เคี้ยวเนาะ ครับ เป๋นเท็กเจอร์ได้เคี้ยวนะคะ
ไอ้น็อตถามว่าต่อไปคืออะหยังนะครับ ยำป๋ากระป๋องใส่ฝักงวมนะครับ เริ่มเลยนะจ๊ะพี่แอน
ค่ะ ใส่งวมตี้เฮาซอยไว้แล้วเข้าไปก่อนเลย ครับ นี่
ด้วยความฮักไอ้โจ้นะครับ เสียดายฝักงวมตี้เฮามากำเล่นนะครับ ไอ้โจ้ก็จะสีกๆ ใส่ในนี่เลยครับ เอาละครับ
ในปลากระป๋อง ใส่ปลากระป๋องมาพี่โจ๊ก
เขย่าปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่เอายี่ห้อหยังก็ได้นะครับ ตี้อยู่ในบ้านนะครับ
ค่ะ
ถ้าบ่มีก็ซื้อยี่ห้อหยังก็ได้ บ่ต้องบักต้องแบรนด์ เอายี่ห้อตี้กำนี่นะครับ มันลำเหมือนกั๋นหมดเลยนะครับ
แม่นค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ปลากระป๋องนี่นะ
ครับ
ยี่ห้อ เพราะว่าบางคนนี่ก็จะบอกว่ายี่ห้ออันนั้นลำ แบบนั้นลำนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ
หรือว่าบ่ชอบปลากระป๋องนะครับ ก็ใส่เป๋นป๋าทูน่าในกระป๋องก็ได้นะครับ จะเป๋นน้ำเกลือ น้ำแร่ น้ำมัน ใส่ได้หมดเลยนะครับ
และต๋อนนี้เฮาก็บี้ๆ แบนๆ ปลากระป๋องเข้าไปนะคะ ครับ หื้อมันเละๆ นะคะ
เพื่อนๆก็ถามว่าปลากระป๋องนี่มีประโยชน์ก่อนนะครับ เป็นของกระป๋องเป็นอาหารกระป๋องเนี่ยปลากระป๋องนี่มีประโยชน์สูงสุด
อืม
มีแคลเซียมนะครับผมมีวิตามิน
อ่า
A จากซอสมะเขือนะครับผมมีประโยชน์แถมอย่างนึงก็คือว่าเก็บรักษาไว้ได้เมิน
จ้ะ อืม แม่น
ใครอยากกินเมื่อใดก็เอามากินได้นะฮะแต่ต้องดูวันที่หมดอายุนะครับของมีวันที่หมดอายุ
อ่า ใช่ค่ะช่วยมือรับไปอันนี้เขาได้ตอนไหนมาเริ่มโจ๊ก
มาจากถุงช่วยเหลือของสภากาชาดนะครับ
ถุงยางชีพนะคุณท้องถุงยางชีพ
ครับสวัสดีน้องเอ็มด้วยนะคร
ใส่ สัวัสดีค่ะน้องเอมใส่หอมแดงเข้าไปนะคะหอมแดงซอย
บ
หอมแดงซอยพริกแดงซอย ใส่เข้าไปแล้วก็ผสมปนเปกันไปนะคะนี่
ปลากระป๋องมีประโยชน์เหรอครับมีครับปลากระป๋องมีประโยชน์นักขนาดเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ มะเขือส้มนะคะมะเขือส้มซอยโอ้โห ใส่เข้าไป นี่ ชิมก่อนชิมก่อน ชิมรสชาติก่อน เปรี้ยวหวานมันเค็มจะได้ ชิมก่อนพี่โจ๊กชิมก่อนไหมฮะช้อนมาชิมสิ ชิมก่อนชิมก่อน พี่โจ๊กชิมสิ
ครับ ที่จะจิ้มนะครับ
เปรี้ยวได้ละ ฝักงวมนี่จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ น้ำปลาหน่อยไหม มาต้องแล้วเนาะ
ถ้าเพื่อนๆมันมีฟักงวมนะครับใช้เป็นใบมะขามอ่อนก็ได้
ยอดมะขาม
ครับหรือว่าจะเป็นพวกยอดมะม่วงก็ได้นะครับยอดมะม่วงที่กำลังแทงยอดใหม่ๆนะครับใส่ได้รสชาติคล้ายกันนะครับ
นี่นะคะรสหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเหมือนข้าวยำปลากระป๋องนะคะแล้วก็ ใส่ วัตถุดิบที่ว่าเป็นอันนี้เป็นงวมเนาะ
ครับ นะครับผมน้อง <laughs> ลืมชื่อนะครับ <laughs> น้องน็อตถามว่าใส่พริกซอยแล้วก็ใส่หอมแดงนะครับแต่ถ้าอยากจะแซ่บกว่าเดิมนะครับก็สามารถเอาพริกขี้หนูนะครับใส่ไปตัวได้นะครับใส่เป็นแบบลูกโดดไม่ต้องซอยก็ได้นะครับ
แม่น อ่าใช่ อ่า
มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยกินอาหารในเมนูนี้เพลิน
ใช่
การหลั่งนะผมสารแคปไซซิ
ใส่สิน
นของพริกนะครับผมสร้างเป็นเพราะว่าสร้างฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความสุข
อ่า อ่า
ฮอร์โมนเอนโดรฟิน
อ่า
ครับผมปลายปอแล้วนะครับผมการกินพริกนักๆนะฮะสำหรับคนที่ชอบกินนะครับผมจะช่วยลดไขมันในเส้นเลือด
จ้ะ
แล้วนะครับผมช่วยขับของเสียออกจากร่างกายเอ้ามันไปขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างไรนะกินพริกมาได้นะครับมันขับออกทางเหงื่อและทางปัสสาวะนะครับคนที่กินเผ็ดๆนะครับผมเวลากินเผ็ดเนี่ยจะนิยมกินน้ำ
เออ เออ
กินน้ำไปกินน้ำไปดับเผ็ดดับฮ้อนดับแคปไซซิน
อืม
พอมันดับเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเฮากินน้ำนักเฮาก็ค่อยเหี่ยวบ่อย เฮาเยี่ยวบ่อย เฮาก็เอาของเสียออก
ใช่
บางเตื้อบางคนก็ออกต๋ามเหงื่อนะครับ เกยหันเปื้อนตี้กิ๋นข้าวตวยกั๋นตี้ร้านอาหารอีสาน โอ้โห เหงื่อไหลพึกพักพึกพัก ย้อยไปต๋ามจอนเนี่ยนะฮะ ย้อยเข้าหู ย้อยเข้าไปก๋างหลังนะผม โอ้ แปลว่ากิ๋นแล้วเปื้อนมีความสุขนะผม ยิ่งกิ๋นสุก ยิ่งกิ๋นสุก ยิ่งกิ๋นเผ็ดยิ่งชอบนะครับผม โอ้ แต่อ้ายโจ๊กต้องขอบายก่อนกับของครับ
โจ๊กกิ๋นแล้วไม่
เย็นกิ๋นเผ็ดนะ หน้าฝนหน้าเย็นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตี้เปื้อนๆ เข้ามาดูสอนนี้นะครับผม ตึงเมนูคั่วเน่าใส่ไข่นะครับ กับ
ยำฟักนะคะ ใส่ปลากระป๋อง
ครับผม ต้องขอขอบคุณจ๊าดนักเลยนะครับ ตี้มาจ้วยเก็บเวลาหื้ออ้ายโจ๊กกับปี้แอนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แล้วเฮาต้องขอขอบคุณเป๋นรายบุคคลนะครับขอบคุณน้องน็อตนะครับขอบคุณนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องเอ็มค่ะขอบคุณน้องยงค่ะ
จ้า ครับ ขอบคุณแม่น้องนะครับ
แม่น้อง ขอบคุณคุณธเนศนะคะ ขอบคุณดีโตโดนะคะ Thank you so much นะคะ ครับ ดีโตโด for watching my channel
ครับ นะคะ แล้วเดี๋ยวเฮาเจอกั๋นใหม่นะครับ วันนี้นี่ไลฟ์วันนี้เหมาะกับก๋านขายกาแฟนะครับ วันนี้จะแป๋งขนมปังขายนะครับ แล้วเฮาเจอกั๋นใหม่นะครับผม ในรายการอื่นๆ ของเฮานะครับ สำหรับต๋อนนี้ขอบ๊ายบายก่อน ขอบคุณจ๊าดนักนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
นี่นะครับ น้องน็อตบอกว่า พี่เคยกินมาม่าเผ็ดแล้วน้ำมูกไหลไหมครับ ผมเคยกินนะครับผม แล้วน้ำมูกไหลเลย แสดงว่าเป๋นคนมักมากเลยนะครับ เผ็ดๆ นะครับผม
เฮากิ๋นได้สองกำนะคะ มาม่าเผ็ดนี่นะคะ
ครับ
เอาแล้ว
บ๊ายบายก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องน็อต
ค่ะ
วันนี้อินเทอร์เน็ตสัญญาณดี